พกมือถือ 14,990 บาทไปเที่ยวยังไงให้ได้ภาพเหมือนถ่ายจากกล้องใหญ่แบบนี้ นี่คือภาพที่ถ่ายจาก OPPO Reno11 5G เครื่องนี้นะคะ สมกับความเป็น The Portrait Expert ในราคาย่อมเยามากๆ วันนี้ค่ะก็เลยมาพร้อมกับ 5 เทคนิคนะคะ ที่ทุกคนรู้แล้วเนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้เหมือนที่อุ้มถ่ายออกมา อุ้มถ่ายได้นะคะ ทุกคนก็ถ่ายได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องกล้องเลย เพราะ OPPO Reno11 5G เนี่ยจะช่วยคุณได้เยอะมากๆ จะเป็นยังไงพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนจะไปคุยถึงหัวข้อที่ 1 กันนะคะ อุ้มให้ทุกคนเลือกดีกว่าว่าชอบภาพไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่างภาพที่ 1 คือภาพนี้ และภาพที่ 2 คือภาพนี้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือภาพที่ 1 อันนี้คือภาพที่2ให้เลือกกันนะ 3 2 1 โอเค น่าจะเลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ หลายคนจะบอกว่าเอ้ยพี่อุ้มชอบอันนี้รู้สึกว่าถ่ายออกมาแล้วดูตัวเล็กดีนะ ดูตัวเล็กดีนะคะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยอาจจะชอบภาพที่ 2 มากกว่า เพราะว่าสัดส่วนมันดูใช่กว่าใช่ไหมจริงๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ถ่ายได้ทั้งคู่เลยนะคะสำหรับการถ่ายภาพ portrait แต่ว่าเป็นที่มาของคำว่าการเลือกระยะนั่นเอง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพ portrait นะคะ เราก็ใช้มือถือใช่ไหมระยะก็จะอยู่ที่ 1 เท่า หลังๆมานี่มือถือมีการพัฒนาขึ้นมานะคะก็สามารถถ่ายในที่ระยะ 2 เท่าได้ ที่ระยะ 1 เท่ามันดียังไงให้ดูกันนะคะ อย่างตัวนี้ระยะ 1 เท่าเนี่ยจะเทียบเท่ากับถังยางโฟกัส 26 มิล อย่างตัวนี้เองนะคะ ตัวเลนส์หลักของเขาเนี่ยที่ระยะ 1 เท่าเนี่ยก็ถือว่าเทพเลยนะ เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะคะ ครึ่งนิ้วนะ เป็น Sony Lightyear 600 นะที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบกันด้วย และที่สำคัญนะคะ ความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล แต่ว่าความเก๋กว่าก็คือคุณต้องมีสิทธิ์เลือกใช่ไหมคุณสามารถจะถ่ายนะคะที่ระยะ 2 เท่าแบบ optical zoom ได้นะคะ ที่ระยะ 2 เท่าเนี่ยทางยางโฟกัสจะอยู่ที่ 47 มิลนะ ซึ่ง 47 มิลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระยะที่ตากล้องชื่นชอบนะคะ เราจะรู้สึกว่าอัตราส่วนหรือว่าสัดส่วนของใบหน้าจนถึงสัดส่วนของตัวคนเนี่ยจะทำออกมานะคะ ได้ดูสมดุลมากกว่า อุ้มให้ดูภาพนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยที่อุ้มถ่ายนะคะ ที่ระยะ 1 เท่าสวยไหมสวยเลยนะ แสงเข้ากำลังดีจัดการสีดีมากๆนะคะ แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งพี่บีมเนี่ยดูเตี้ยกว่าปกติใช่ไหมอันนี้พี่บีมดูเตี้ยกว่าปกตินะคะ ทีนี้ผมให้ดูอีกภาพหนึ่งปึ้งอันนี้เนี่ยคือที่ 47 มิลนะคะ ก็คือที่ระยะซูมนะคะ 2 เท่า ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าพี่บีมเนี่ยสัดส่วนดูปกติกว่านะคะ ดูปกติกว่า แล้วก็มีการดึงนะคะ ฉากหลังเนี่ยเข้ามาใกล้ตัวมากกว่าเดิม สังเกตที่ตรงหน้าต่างสีฟ้าตรงนี้นะคะ จากเดิมมันอยู่ตรงนู้น อันนี้เนี่ยเรายืนอยู่ที่เดิมนะทุกคน แต่ว่าเราปรับนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยกดมาที่ซูม 2 เท่า คุณจะได้นะคะ ฉากหลังที่เข้ามาใกล้เรามากกว่าเดิม อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคนึงนะคะ ในการถ่ายภาพที่บางทีเราไปถ่ายกับวัตถุใหญ่ๆนะ อย่างอุ้มเนี่ยไปถ่ายภูเขาไฟฟูจิอะไรแบบนี้ อุ้มแนะนำว่าให้ถ่ายที่ระยะซูมนะคะ เราจะได้เห็นเนี่ยว่าฟูจิที่อยู่ด้านหลังมันยังใหญ่อยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ค่ะ ด้วยความที่ OPPO Reno11 5G เนี่ยจัดเต็มมาให้นะคะ ใส่เลนส์ Portrait Zoom ได้ค่ะ ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะ เซ็นเซอร์เป็น IMX 709 มาให้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายคนที่ระยะ 47 มิลเนี่ยก็จะได้ทั้งความคมชัดนะคะ แล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยยังโอ้โหโอเคมากๆเลย อย่างนี้ที่ระยะ 1 เท่านะคะ อันนี้คือที่ระยะ 2 เท่าเห็นไหมมันไม่มีการลดทอนเรื่องของความคมชัดนะคะแล้วก็ลดทอนสีสันออกไปเลยเนาะที่ระยะ 2 เท่านะคะก็จะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ระยะ 1 เท่าเนี่ยก็จะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกระยะไหนในการใช้งานนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ทำได้ดีทั้ง 2 ระยะเลยเอาไปดูตัวอย่างนะคะเทียบกันนิดนึงสำหรับ 1 เท่ากับ 2 เท่านั่นเอง ไปต่อที่หัวข้อที่ 2 กันดีกว่านะคะ เรื่องวุ่นๆของรูรับแสงหรือว่าค่า f-stop นั่นเองค่ะ ให้ดูตัวอย่างภาพเลยเนาะเริ่มจากภาพนี้นะคะ ถ้าดูกันก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมพี่บีมถึงโดดออกมาจากฉากหลังขนาดนี้เหมือนภาพตัดแปะหรือเปล่านะคะเบอร์อาจจะแบบไม่ค่อยเนียนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้แหละคือเหตุผลที่ต้องมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้อุ้มเลือกค่า f เนี่ยอยู่ที่ 1.4 นะคะ ค่า f ตัวเลขน้อย แปลว่ามันกว้างมากนะคะ รูรับแสงกว้างมากๆ รับแสงเข้ามาได้เยอะหลังก็จะเบลอได้เยอะนะคะ อันนี้คือ f 1.4 อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดดเกินไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมงั้นเอาแบบนี้แล้วไหมอันนี้เนี่ยค่า f นะคะ อุ้มตั้งไว้ f อยู่ที่ 16 f 16 ตัวเลขเยอะนะคะ แปลว่ารูรับแสงนะคะ รับแสงเข้ามาได้น้อยใช่ไหมมันแคบใช่ไหมคะ การเบลอด้านหลังเลยแทบไม่เบลอเลยพอมันไม่เบลอเลย เราก็จะรู้สึกว่าภาพนี้เฉยๆเนาะอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้สวยมากไม่ได้เลือกใช้เอาไปลงนะคะในโซเชียลมีเดียของคุณใช่ไหมทีนี้ค่ะอุ้มก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเอานี้ละกัน f กลางๆ f อยู่ที่ 4.5 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นค่า f ที่กำลังดีมากๆสำหรับระยะ 47 มิลนะคะ ก็คือใครกดถ่ายที่ระยะ 2 เท่า แล้วเลือกค่า f เป็น 4.5 นะคะ คุณจะได้การเบลอด้านหลังที่กำลังพอดิบพอดี การตัดขอบนะคะ ที่เรียกว่าตัดขอบได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะการ pop up ของตัวบุคคลนะกับฉากหลังนะคะ มันกำลังสมจริงมันจะดูเหมือนใช้กล้องใหญ่ในการถ่ายนะคะ ใกล้เคียงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละเป็นเงื่อนไขนะคะของการเลือกค่า f ซึ่งไฮไลท์มันคืออะไรรู้ป่ะคุณสามารถจะปรับนะคะค่า f เนี่ยสามารถสไลด์ได้เลยว่าต้องการค่า f ประมาณไหนนะคะ จากตัว OPPO Reno11 5G อุ้มมี demo ให้ดูนิดนึง
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูเป็นเรื่องของรูรับแสงเนาะทีนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะถ่ายนะที่ระยะ 2 เท่านะคะ ซึ่งค่า f ตอนนี้จะอยู่ที่ 4.5 อ่ะลองดู 1 2 3 ไปปึ๊บโอเคพอเราถ่ายที่ 4.5 นะคะรูรับแสงเนี่ยค่อนข้างพอดิบพอดีเนาะทำให้ bokeh ด้านหลังเนี่ยมันออกมาได้สวยงามเนาะตัดขอบดีมากเลยอย่างกับมือถือแบบแพงๆหรือว่ากล้องใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองนิดนึงว่าถ้าสมมติใครบอกว่าเอ้ยพี่อุ้มอยากให้มัน bokeh มันไม่ต้องขนาดนั้นได้ปะเอาแบบเบลอไม่ต้องเบลอเลยได้ไหมอ่ะลองดูนะคะ อันนี้เป็น F16 นะ 1 2 3 ไป อันนี้คือ f16 นะ สังเกตดูว่ามันเนี่ยด้านหลังนะคะ จะไม่ได้มีการเบลอนะ ก็จะมีความคมชัดเนี่ย อาจจะมีเบลอนิดหน่อยจากตัวเลนส์นะคะ แต่ว่าไม่ได้เบลอจากซอฟต์แวร์นะคะ ก็โอเคหลายๆคนอาจจะชอบเนาะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยบอกว่า เอ้ย พี่อุ้มอยากให้มันเบลอแบบสุดๆไปเลยได้ไหมลองดู อันนี้อุ้มจะเบลอที่ f 1.4 นะคะ ซึ่งรูรับแสงกว้างมากๆขนาดนี้นะ มาดูกันค่ะ พอ 1.4 ปุ๊บนะ สังเกตดูว่าเดี๋ยวมันจะประมวลผลแป๊บนึง แล้วก็เขาจะได้นะคะ bokeh ที่กลมโตมากเลย แต่ว่าตัวคนเนี่ยมันอาจจะดูหลอกไปนิดนึงนะ ถ้าถามอุ้มค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือก bokeh เนี่ยหรือว่าวิธีการเลือกค่า f เนี่ยก็มีผลนะ แล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับการถ่ายภาพ portrait นั่นเอง
เพราะฉะนั้นนะคะรูรับแสงเลยมีความจำเป็นมากๆสำหรับการถ่าย portrait นะคะ เพราะว่านอกจากระยะจะต้องพอดีแล้วค่า f เนี่ยจะต้องเลือกให้พอดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอุ้มก็แนะนำนะคะที่ 47 มิลอาจจะเลือกไว้ 4.5 ประมาณนี้เนาะมันจะได้นะคะความสวยที่ฉากหลังความสวยงามของบุคคลนะคะจนไปถึงการตัดขอบเนี่ยที่ดูดีมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองดูตัวอย่างภาพกันดีกว่า
มาถึงอันนี้นะคะ มาดูเรื่องของ skin tone แล้วก็ AI กันนิดนึงค่ะ AI เข้ามาช่วยเราเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวจะลองให้ดูค่ะ อุ้มจะปิดในส่วน retouch ออกนะคะ 1 2 3 เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง1 2 3 ปึ้ง อันนี้คือ retouch 0เลยนะคะ ก็สังเกตว่าหน้าพี่บีมเนี่ยก็จะยังมีแบบริ้วรอยต่างๆอยู่ใช่ไหมทีนี้ค่ะ เราจะให้เขาเนี่ยมาใช้ประมาณ 30 นะคะ อันนี้คือที่อุ้มใช้งานปกตินะ 1 2 3 ไป โอเค ที่ 30 นะคะ สังเกตดูว่าตัว AI เนี่ยจะเข้ามานะคะ ช่วยนี่ AI Portrait นะคะ จะเข้ามาช่วยเนี่ยปรับให้หน้าพี่บีมเนี่ยเรียกว่าริ้วรอยน้อยลงนะคะ แต่ว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่ใช่ไหมทีนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถดันไปสุดนะที่ 100มาลองดูที่ 100 1 2 3 ปึ้งที่ 100 นะคะ สังเกตดูว่านี่เลยนี่มีการปรับนะคะ ทั้งรูปหน้าแล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้คือความเก่งนะคะ ของตัว AI เนี่ยของตัว OPPO Reno11 5G นั่นเอง
นั่นแหละค่ะทุกคน AI นะคะเข้ามามีบทบาทนะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลนะคะ ด้วยมือถือมากๆเลย เครื่องไหนนะที่มันฉลาดนะคะ มันจะช่วยเราได้แบบสุดๆไปเลยนะรวมถึงนะคะ การปรับแต่งพวก skin tone ต่างๆ การดึงบุคคลออกจากฉากหลังนะคะ การตัดขอบพวกนี้เนี่ยเป็นอิทธิฤทธิ์ของ AI หมดเลยนะคะ อย่าง OPPO Reno11 5G ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับ Portrait Expert Engine นะคะ มันจะสามารถคิดได้ค่ะว่าอันนี้เนี่ยจดจำใบหน้าแยกบุคคลออกจากฉากหลังอย่างที่อุ้มบอกไปนะคะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้อุ้มทำให้ดูค่ะ ก็คือการปรับในส่วนที่เป็น AI retouching เนาะตัวนี้ค่ะมันจะสามารถ retouch ได้อย่างอันนี้เนี่ยไม่ได้เปิดเลยนะคะ ก็อาจจะยังเห็นริ้วรอยเหมือนที่อธิบายกันไปใช่ไหมอันนี้คือกลางๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือเปิดแบบที่อุ้มเนี่ยชื่นชอบเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้นะมันต้อง balance กันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า ถ่ายผู้หญิงอาจจะเปิดเยอะหน่อยนะคะในส่วนที่เป็น retouching เนาะแต่ว่าถ้าถ่ายผู้ชายอาจจะเปิดน้อยหน่อยนะคะอันนี้ก็ย่อมได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นค่ะอุ้มมีตัวอย่างภาพให้ดูค่ะให้เห็นหน้ากันเลยเนาะว่าในส่วนที่เปิดนะคะมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วมันดียังไงบ้างอะไปดูกัน ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือภาพที่อุ้มชอบมากภาพหนึ่งเลยนะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันโดดไปหน่อยเปล่าพี่อุ้มแต่ว่าโดยรวมอุ้มว่ากำลังสวยเลยนะทำไมอุ้มถึงชอบภาพนี้ข้อ1เลยนะคะอุ้มรู้สึกว่า skin tone ของพี่บีมเนี่ยดูดีมากนะ2เลยคือตัดขอบได้ถือว่าโอเคเลยนะคะถ้าเทียบกับมือถือในกลุ่มราคาเดียวๆกันเนาะ3เลยคือฉากหลังที่แบบ bokeh มันเวอร์ดีอ่ะบางทีเนี่ยเราก็อยากจะถ่ายนะคะแบบ bokeh เวอร์อะไรประมาณนี้ออกมาบ้างนะคะซึ่งตัวนี้ถามว่าทำไม bokeh มันถึงเวอร์ได้ขนาดนี้มันมีตัวช่วยไว้ทุกคนเวลาที่เราถ่ายภาพนะคะเราเลือกมาที่โหมด Portrait แบบนี้เนาะคุณจะสามารถจิ้มนะในส่วนที่เป็นฟิลเตอร์ได้ค่ะ2อันที่แนะนำให้ใช้เลยคือ AI Color Portrait นะคะกับ Bokeh Flare Portrait Bokeh Flare Portrait นะคะจะช่วยดึงเนี่ยให้ฉากหลังจากที่มันเบลอแล้วอ่ะมันเบลอขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆสถานการณ์ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเนี่ยอาจจะเลือกเป็นไอตัวที่เป็นเป็นเลือกใช่ไหม Color Portrait ใช่ไหมคะก็คือบุคคลเนี่ยจะมีสีสันใช่ไหมส่วนฉากหลังนะคะก็จะเป็นสีขาวดำไปนะก็จะทำให้แบบดูเด่นขึ้นมาค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเลือกใช้นะคะแต่ว่าแน่นอนว่ามีย่อมดีกว่าไม่มีแน่นอนแล้วก็มันมีบน OPPO Reno11 5G เครื่องนี้นั่นเอง แล้วถ้าบางทีนะคะเราอาจจะไม่มีคนถ่ายให้นะเราอาจจะต้องแบบเฮ้ยยกกล้องขึ้นมาเพื่อถ่ายตัวเองใช่ไหมคะ Oppo เนี่ยเก่งเรื่องของเซลฟี่อยู่แล้วเนาะและครั้งนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมอีกนะคะอย่างภาพนี้เองเนี่ยก็ให้พี่บีมลองถ่ายดูนะคะกล้องเซลฟี่เนี่ยความละเอียด32 ล้านพิกเซลนะคะมาพร้อมกับเลนส์ OmniVision F เนี่ยอยู่ที่ 2.4 นะคะทางยาวโฟกัส 22 มิลเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจะถ่ายนะคะทั้งตัวเองได้ดีหรือว่าถ่าย group shot เนี่ยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะสิ่งที่ประทับใจนะก็คือการเบลอเนี่ยที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ skin tone อะที่อุ้มว่าหลายๆคนต้องชอบผู้หญิงเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะคะขาวขึ้นแต่ไม่ fake feeling ประมาณนั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะสามารถถ่ายเนี่ยเซลฟี่ด้วยตัวเองเนี่ยออกมาได้ง่ายแบบนี้ค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะเพราะว่าทาง Oppo เองเนี่ยก็พัฒนาเนี่ยเรื่องของการถ่ายเซลฟี่เนี่ยได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆจากเดิมนะคะที่อุ้มยังรู้สึกว่ายังมีความหลงความหลอกอะไรแบบนี้อยู่บ้างแต่ว่าในครั้งนี้ค่ะถือว่าทำออกมาได้เป็นธรรมชาติมากๆสำหรับเรื่องของ skin tone แล้วก็การเบลอด้านหลังอันนี้ขึ้นอยู่กับคนชอบแล้วกันเนาะ และทั้งหมดที่อุ้มเล่ามานะคะ เลยทำให้ OPPO Reno11 5G ที่ราคา 14,990 บาท กลายเป็น The Portrait Expert ในราคาย่อมเยาได้จริงๆนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยเขามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะ AI เขาดีมากๆนะคะ และถ้าคุณสังเกตอย่างหนึ่งนะ โทนสีในครั้งนี้นะทุกคน มันมีความใกล้เคียงกับตัวพี่นะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใช้มือถืออะไรอยู่นะคะ มันมีความใกล้เคียงกับตัวพี่ขึ้นมาเยอะมากๆค่ะ โทนเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะหลายคนอาจจะแบบไปเข้าคอมรู้สึกว่าสีมันอาจจะแบบไม่ได้สดใสมากๆใช่ไหมคะ คุณสามารถไปปรับแต่งต่อได้ง่ายมากๆนะสำหรับโทนสีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งเนี่ยที่อุ้มได้จากตัว OPPO Reno11 5G แล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอุ้มขอฝากไว้เท่านี้ มีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามกันเหมือนเดิมนะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ